อย่าลืมนะครับเรื่องการบินไทยนี้ท่านฟังแล้ว อย่าลืม กดไลค์ด้วยครับ กดไลค์ด้วยเพื่อจะให้คลิปนี้ ไปถึงหูถึงตาคุณประยุทธ์ แล้วถ้า ในรั้วในวังอยากจะเห็นก็จะเห็นเองครับ ผมกำลังจะบอกกับท่านว่า โครงสร้างการแก้ปัญหาเรื่องการบินไทยนี้ เอาเถอะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆการบินไทยจะมาโกรธผม แต่ต้องบอกความจริงว่าไม่จบง่ายครับ ถามว่าทำไมไม่จบง่ายเพราะโครงสร้างการบริหารประเทศชาติในระบบ ราชการไทยเป็นอย่างไรวันนี้นายประยุทธ์เป็นตัวแทนราชการไทย เอาความคิดและเอาการจัดตั้งนี้มาใส่ไว้ในการแก้ปัญหาการบินไทยครับ แล้วราชการมันไม่ดียังไงอ่ะ มันไม่ดีตรงที่มันไม่คล่องตัวเป็นที่รู้กัน ไม่ดีประการที่สองก็คือ เงินทุนครับ การแก้ปัญหาความเป็นจริงวันนี้ไม่ได้ใช้อำนาจ ปืนเท่านั้นต้องใช้อำนาจเงิน คุณก็บอกหลอกประชาชนว่าการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน ไม่จริงครับ วิธีการที่คุณทำขณะนี้กำลังจะต้องใช้งบประมาณแผ่นดินตามมาแน่นอนเพียงแต่ว่ายังไม่ถึงเวลา แล้วเอาราชการไปใช้ก็คือเอาระบบนักเลงโต ไปใช้ ไม่เกรงใจเจ้าหนี้ ในประเทศไทยไม่เกรงใจเจ้าหนี้ได้แต่ในต่างประเทศไม่เกรงใจเจ้าหนี้ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้แคร์อะไรกับคุณน่ะ โดยเฉพาะเจ้าหนี้ที่ให้เช่าเครื่องบิน ขายเครื่องบินแล้วคุณยังชำระเงินไม่หมด ระบบสัญญาระบบสำนักงานทนายความเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ท่านเห็นว่าวันนี้ไม่จบง่าย ทนายความ Baker and McKenzie ที่พูดถึงกำลังจะตั้งท่าถอนตัว เดี๋ยวผมจะโชว์เห็นว่า Baker and McKenzie นี้เป็นบริษัททนายความใหญ่ในสหรัฐอเมริกาในระดับที่3ครับ ในสหรัฐอเมริกาวันนี้ทีแรกบอกว่าจะมาร้องขอฟื้นฟูที่อเมริกาก็ไม่ยอมมา โดยอ้างว่า เราไม่ได้มีเที่ยวไม่มีเส้นทางการบินไปอเมริกาแล้วอเมริกาจึงยึดเครื่องบินเราไม่ได้บอก พูดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผมถึงบอกนี่ระบบนักเลงโตนี่ เป็นทหารก็ยึดอำนาจเป็นข้าราชการก็ข่มขู่เจ้าหนี้ข่มขู่ประชาชนได้นี่จะข่มขู่ข้ามชาติเหรอครับ บอกไปได้ยังไงครับว่าเราไม่มีเส้นทางไปอเมริกาไม่ต้องไปร้องที่นั่นหรอกเขายึดเครื่องบินเราไม่ได้อยู่แล้ว ลองดูสิครับ จำได้ไหมครับเรื่องดอนเมืองโทเวลเนี่ย ดอนเมืองโทเวผมก็เคยนำมาพูด มันยึดเครื่องบินพระที่นั่งเลยครับที่เยอรมัน เห็นไหมครับ แล้วใครเดือดร้อนล่ะครับสุดท้ายก็ไปลงที่พระมหากษัตริย์นั่นแหละจะเดือดร้อน จากสิ่งที่ระบบราชการมันทำ แบบไม่ได้ใช้กลไกธุรกิจจัดการ แต่ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรให้เห็นชัดเจนว่าการแก้ปัญหาการบินไทยมันสะท้อนระบบราชาธิปไตยอยู่ในโครงสร้างนี้ด้วยครับ นี่คือหัวใจที่จะคุยกับท่าน ท่านเห็นแล้วนะครับเริ่มต้น ก็ถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาแล้วก็บอกยื่นฟื้นฟู พอยื่นฟื้นฟูแล้วก็มาดูสองคณะ คณะติดตามงาน จะเรียกว่า9ซุปเขาตั้งชื่อสื่อมวลชนเขาเรียกตั้งชื่อ9 super board มีบอร์ดการบินไทยแล้วอันนี้เป็น super board ครับใหญ่กว่าการบินไทยอีก จะต้องติดตามเรื่องการฟื้นฟูในศาล แล้วมีอีกคณะหนึ่งเขาเรียกคณะอรหันต์ อันนั้น ก็คือคณะ บริหาร หนี้เขาเรียกอะไรเป็นคณะ ที่ บริหารตามแผนงาน เดี๋ยวท่านดูนะครับผมเอารายละเอียดมาให้ท่านดูนี่ท่านจะเห็นเลยว่าโอ้โห ฉันถึงได้รู้ว่า คณะที่ไปบริหารทั้งสองคณะนี้ล้วนส่วนใหญ่อยู่ใน ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ซึ่งเป็นธนาคารของ หุ้นใหญ่เป็นของพระมหากษัตริย์ แล้วคนที่นั่งอยู่ในธนาคารไทยพาณิชย์ ก็วนกันอยู่ระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์รัฐมนตรีหลังการยึดอำนาจ แล้วก็มาเป็นกรรมการการบินไทยเป็นกรรมการฟื้นฟูอยู่เท่านี้เองครับ ผมถึงบอกว่าโอกาสจะสำเร็จนี่ไม่รู้นะครับไม่ใช่ว่าติเรือทั้งโกน แต่ว่า ทีแรกเราคิดว่าจะใช้ระบบทุน ของนักธุรกิจเข้ามาบริหารจัดการแต่เท่าที่ดูนี่ไม่มีตัวแทนของกลุ่มทุนเลยนอกจากเป็นตัวแทนราชการซึ่งเป็นกลุ่มทุนรัฐวิสาหกิจหรือในหนึ่งก็คือกลุ่มทุนราชการกลุ่มทุน ใน กิจการที่เป็นของในหลวงครับ แล้วมันจะไปยังไง มาดูนะครับ นี่คือ super board ที่มาฟื้นฟูการบินไทยที่ครม.อนุมัติก่อน นี่คือสิ่งที่นายประยุทธ์ตั้งมานะครับมีหัวหน้าใหญ่ ก็คือ ศรีธนุชัยไม่คล้ายๆศรีธนญชัยครับแต่ศรีวิษณุชัยเนี่ยเครืองามในวิษณุเครืองามเป็นหัวหน้า มีนายอภิศักดิ์ ตันติวรวงศ์มีนายประสงค์ภูลธเนศ ผมจะให้ท่านดูประวัติก็แล้วกัน เดี๋ยวท่านเห็นเองครับ ทั้งหมด8คนนี้นะครับ ผมให้ท่านดูรูปก่อน นี่ครับ นายอภิศักดิ์ ตันติวรวงศ์เป็นใครครับเป็นรัฐมนตรีคลังเก่าครับ ตอนยึดอำนาจมา เป็นรัฐมนตรีคลังเก่า เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดนะ คุณประสงค์ภูลธเนศเป็นใครครับเป็นปลัดกระทรวงการคลังขณะนี้ครับ นะฮะคนที่สอง คนที่สาม คุณชัยวัฒน์ทองคำคูณเป็นข้าราชการครับผู้อำนวยการสำนักขนส่งครับ เป็นปลัดกระทรวงคมนาคม เป็นยังไงครับ คุณชยธรรมพรหมสอนเป็นใครครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายแผนการขนส่งและจราจร ราชการครับอยู่กระทรวงคมนาคมครับ คุณวิสิตสราชเป็นใครครับ เป็นปลัด กระทรวงยุติธรรมครับ อ้าวแล้วคุณ ประพันธ์ คุณประกรณ์นินประพันธ์เป็นใครครับเป็นเลขากฤษฎีกาครับอันนี้เป็นลูกน้องลูกมือของวิษณุเครืองามครับอยู่กฤษฎีกาครับ นางสาวลื่นวดีสุวรรณมงคลเป็นใครครับเป็นตัวแทน กรรมการตลาดหลักทรัพย์ครับ เห็นไหมครับ แล้วนายประภาสคงเอียดเป็นใครครับ นี่เลยยังเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน เฉพาะ นายประภาสคงเอียดคนสุดท้ายเนี่ย เป็นใครครับกรรมการไทยพาณิชย์ครับ เอานะ เอาชุดแรกก่อนครับ คือวันนี้เราศึกษาการบินไทยเรารู้แล้วว่าไปฟื้นฟูสำเร็จไม่สำเร็จเป็นเรื่องอนาคต แต่เรากำลังศึกษาเชิงโครงสร้างว่า สุดท้ายแล้วไอ้ระบบที่ประยุทธ์มันยึดอำนาจมานี้ มันเป็นโครงสร้างเดียวกันอยู่ในการบินไทยแล้ววันนี้เกิดวิกฤตขนาดนี้แล้วก็ยังทำเหมือนเดิมแต่ มีอีกความเห็นหนึ่งบอกว่า วันนี้ราชการจะเสียท่าในทุนเพราะเดินไปแล้วเดินไม่ได้ พอเดินไม่ได้แล้วก็จะต้องมามอบให้กับนายทุน กินชิ้นปลามัน ตอนนี้นายทุนไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ ถ้าจะทำงานแก้ปัญหานี้กูก็ไม่ต้องจ่ายตังค์มึงไปเจรจาให้เรียบร้อยถ้าเจ๊งกูก็ไม่ต้องเข้าไปครับ คนสองตระกูลเจเนาะ นายทุนใหญ่ๆในประเทศไทยที่หนุนการรัฐประหารเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเนี่ยกูไม่ต้องเสียสตังค์เลยครับไปทำงานซะให้เรียบร้อยถ้าเจ๊งก็แล้วแต่มึงถ้าไม่เจ๊ง ไปไม่รอดหรอกเขาดูแล้วก็ต้องมาเอามามอบให้เขาเขาก็กินชิ้นปลามัน ตรงนี้คนที่พูดได้ดีที่สุดครับ คุณไพศาลพืชมงคลบอกว่าดูแล้ว แล้งกำลัง ลงการบินไทยครับ มันซับซ้อนนะครับ ผมให้ท่านรู้ทราบข่าวอันนี้ก่อน ผมจะให้ท่านดูนะครับ คนแรกคือ นายอภิศักดิ์นายอภิศักดิ์นี้เป็นรัฐมนตรีคลังอยู่แล้วในช่วง การรัฐประหารของนายประยุทธ์นั่นแหละเอามาใช้ แล้วตำแหน่งแห่งที่ก็ยิ่งชัดครับ เป็นกรรมการ คณะกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับ เป็นคนใกล้ชิด รู้มือวางใจกันได้ คุณประสงค์ภูลทะเลศก็เป็นปลัดกระทรวงการคลัง แล้วก็นั่งสลับที่กัน นะครับ กับคุณเอกนิติเดี๋ยวคุณเอกนิติจะมีชื่ออยู่ในอีกที่นึงนะครับ คุณประสงค์ คนนี้ เดิมก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับเป็นปลัดกระทรวงด้วยนั่งเป็นกรรมการในธนาคารทหารไทยด้วยแล้วก็ออกจากธนาคารทหารไทยก็มาอยู่ไทยพาณิชย์อีก ธนาคารทหารไทย ไทยพาณิชย์กรุงไทย กระทรวงการคลังรัฐวิสาหกิจมันจะวนกันอยู่แค่นี้ครับรัฐมนตรี โดยเฉพาะในช่วงยึดอำนาจเนี่ยจะวนอยู่แค่นี้ครับเห็นชัดเจนว่า อันนี้ เพราะโครงสร้างอำนาจจริงๆมันเป็นราชาธิปไตย ดังนั้นทุนก็เป็นทุนใหญ่ก็เป็นของ ตามโครงสร้างราชการนี้ ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เวลายึดอำนาจทีหนึ่งมันก็ยิ่งชัดเจนว่าคนที่นั่งในกิจการ ที่ สำนักงานทรัพย์สินมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ก็จะถูกกำหนดตัวมาทำงาน ในฐานะรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีครับ อันนี้มันบอกชัด จากหลักฐานอันนี้เองที่ผมคิดว่าสาระสำคัญที่เรามาศึกษาต่อเรื่องการบินไทยเดี๋ยวท่านจะบอกโอ้ยก็การบินไทยก็ขึ้นศาลไปแล้วก็แล้วกันไปดูอีกที เราต้องดูเป็นระยะระยะ แล้วเราจะเห็นโครงสร้างการจัดการ ในโครงสร้างเชิงอำนาจ นายชัยวัฒน์ทองคำคูณ นะครับคนนี้ก็เป็นปลัดกระทรวง การปลัดกระทรวง คมนาคมโอเคไม่เป็นไรนายชัยธรรมก็ใช่แล้วนะที่ผมบอก นะครับ ชุดนี้เป็นชุดราชการทั้งทีมนะครับคุณวิสิตสระอัด คนนี้ก็เป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับเอาละ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะแต่ละคนแต่ละคน ท่านจะเห็นนะครับ นายปกรณ์นินประพันธ์คนนี้ที่ว่าเป็นเลขากฤษฎีกาเนี่ย มีของแถมให้ด้วยครับเป็นกรรมการปตท.ด้วยครับ เห็นไหม เขาใช้คนกันอยู่อย่างนี้ครับวนกันอยู่แค่นี้ ส่วนนางสาวรื่นฤดีนั้น มาโดยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ไม่มีอย่างอื่นนายประภาสคงเอียด ที่ว่านี้เป็นกรรมการอยู่ใน ไทยพาณิชย์ครับ แล้วทำไมด้วยครับ นั่งอยู่ในปตท.ด้วยครับ ท่านจะเห็นนะครับแหล่งผลประโยชน์จริงๆไม่ต้องพูดเดี๋ยวจะเจ็บคอ เนี่ยของจริงทั้งนั้น อยู่ในแวดวงนี้เท่านั้น ทีนี้เรามาดูใหม่อีกชุดหนึ่ง ชุดนี้เขาเรียกว่าชุด หกอรหันต์ครับ เอานะชุดหกอรหันต์ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงวันที่27พฤษภาบอกได้มีการยื่นฟ้องศาลแล้วและมีการตั้งคณะ บุคคลขึ้นมานะครับที่เรียกว่า คณะผู้ทำแผนฟื้นฟู ภาษากฎหมายเขาอย่างนั้น หนังสือสื่อมวลชนเขาเรียกเป็น6อรหันต์ท่านต้องเข้าใจนะ9ซุปเปอร์บอร์ดอันนั้นราชการเต็มๆเป็นราชการที่ผูกโยงอยู่กับไทยพาณิชย์ ผูกโยงอยู่กับแหล่งผลประโยชน์สำคัญที่ผมบอกท่านไปแล้ว แล้วก็ผูกโยงอยู่กับอดีตรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีด้วย วันนี้ไอ้คนที่มาทำแผนฟื้นฟู มี6เขาเรียก6อรหันต์ ก็ยิ่งชัดครับคนแรก มาจากการบินไทยเองครับพลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสลิน อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ น้องชายของคุณวีรยุทธ์ดิษยสลิน อดีตเป็นพระสวามีของ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ นายจักกฤษ พาราพันธกุล เป็นรองการบินไทยอันนี้นั่งอยู่ ในกรรมการของไทยพาณิชย์ด้วยครับเห็นหรือยังครับการบินไทยก็โยงอยู่กับปตท.ผลประโยชน์แล้วก็โยงอยู่กับไทยพาณิชย์แล้วก็โยงอยู่กับคณะรัฐมนตรีแล้วก็โยงอยู่กับกองทัพ ก็เท่านี้แหละครับประเทศไทย นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาส ใครก็บอกโอ้เป็นอดีตพรรคประชาธิปัตย์ชิงหัวหน้ากับนายวิสิทธิ์แพ้เลยมาอยู่กับนายประยุทธ์เป็นสายของนายสุเทพ ปรากฏว่า นายพีรพันธ์นี้ เป็นลูกเขยนางชนัตปิยอุยครับ เจ้าของดุสิตธานี เมียของนายพีรพันธ์นี้เป็นลูกสาวของชนะปิยอุย ชนะปิยอุยสร้างดุสิตธานี บนพื้นที่ดินของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับ คนชั้นสูงในเวลานั้น ก็ชอบไปพักผ่อนที่ดุสิตธานีเพราะดุสิตธานีคือทุนเอกชนที่รับใช้ โครงสร้างส่วนบน วันนี้นางชนะก็ตายแล้วเนี่ยนะครับ ดังนั้นนายพีรพันธ์ไม่ได้ไปไกลนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้ นายบุญทักษ์หวังเจริญใครครับนายบุญทักษ์ ไทยพาณิชย์อีกครับ ดร.ไพลิน โชติถาวรใครครับ ไทยพาณิชย์อีกครับ ปิยสวัสดิ์อมรนันท์ใครครับอดีตรัฐมนตรีพลังงาน ปรากฏว่า ใครไม่รู้นึกว่าเป็นอดีต รัฐมนตรีพลังงานอย่างเดียวไม่ใช่ครับ เป็นคนมีเชื้อมีวงครับ นายปิยสวัสดิ์นี้ ดูเชื้อแถวหน่อยนะครับ การใช้คนมาเป็นรัฐมนตรีการใช้คนมาเป็นกรรมการปตท. แหล่งผลประโยชน์กรรมการการบินไทย ไทยพาณิชย์กิจการที่ทำเงินทั้งหลายเนี่ย เพราะอย่าลืมว่ารัฐวิสาหกิจก็คือ กิจการของราชการทำการค้านั่นแหละมันถึงได้เจ๊งกันหมดนี่ไงนะ แล้ววันนี้ก็เอาโครงสร้างนี้มาแก้ปัญหาการบินไทยอีก นายปิยสวัสดิ์นี้บิดาชื่อนายปกอมรนันท์ มารดาหม่อมราชวงศ์ปิ่มสายอมรนันท์นามสกุลเดิม หม่อมราชวงศ์ปิ่มสายสวัสดิวัฒน์ เป็นหลานของตา นายปิยสวัสดิ์นี่เป็นหลานของหม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์วงศ์สนิทสวัสดิวัฒน์ โอ้โห มาไกลเลยครับ หม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์วงศ์สนิทนี้เป็นน้องชายคนละมารดากับพระราชินีรัชกาลที่7ครับ ชัดเจนแล้วนะ จะเห็นได้ว่าบุคคลต่างๆที่ถูกนำมาใช้นี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในแวดวง นะครับ ดังนั้นการรัฐประหาร คนที่มาเป็นรัฐมนตรี แล้วก็โยงอยู่กับธนาคารไทยพาณิชย์โยงอยู่กับปตท.โยงอยู่กับ การบินไทยโยงอยู่กับกิจการใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย วงอย่างนี้ครับผมถึงบอกว่าการแก้ปัญหาการบินไทยวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับในเฉพาะระหว่างกลุ่มทุน เจ้าสัวกับกลุ่มทุนของ สำนักงานทรัพย์สิน เพราะวันนี้ สำนักงานทรัพย์สินเข้ามารับเองหมดเลย เพราะว่ากิจการการบินไทยเราจึงเชื่อได้ว่ากิจการการบินไทยนี้เป็นกิจการที่ เป็น ความใกล้ชิดกับสำนักงานทรัพย์สินครับ ชัดเจนแล้วล่ะนะพอดูจากโครงสร้างพวกนี้ชัดเจนหมดแล้วครับ เอาละครับ ผมเอาให้ท่านมาดูตรงนี้แล้ว ก็จะมาดูว่าแล้วกิจการตรงนี้จะไปยังไงต่อครับ กิจการการบินไทยนี้ ขณะนี้เกิดข่าวขึ้นมาค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วครับว่าการบินไทยเดิมบอกว่าจะร้องที่ศาลไทย แล้วก็จะไปร้องที่ศาลอเมริกาวันนี้ตัดประเด็นไปแล้ว ผมขอให้เพื่อนฟังนิดนึงนะครับตรงนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าทุน กิจการที่การบินไทยทำอยู่ทุกวันนี้ต้องซื้อเครื่องบินจากสองเจ้า เจ้าหนึ่งคือโบอิ้งคือบริษัทอเมริกากับอีกเจ้าหนึ่งคือแอร์บัส บริษัทของสหภาพยุโรปไม่ใช่ของฝรั่งเศสนะเป็นของสหภาพยุโรป กลุ่มทุนเขาจอยกันหมดแล้ว ทั้งสองบริษัทนี้ขายเครื่องบินให้ทั้งโลก 90% ครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ บริษัทที่จะใช้เครื่องบินของรัสเซียของประเทศอื่นน้อยมากแต่สองเจ้านี้เป็นเจ้าใหญ่ แล้วเมื่อวันที่การบินไทยจะไปขอซื้อเครื่องบินจากเขาจะไปขอทำสัญญากับเขาเนี่ยผมถามหน่อยว่าคุณมีข้อต่อรองเหรอ เพราะตลาด เป็นของผู้ผลิต สายการบินถูกไหมครับ ใครๆก็ต้องใช้บริษัทของฉันอยู่สองเจ้าเนี้ย ไม่ซื้อแอร์บัสก็ต้องมาซื้อ โบอิ้ง ดังนั้นสัญญาที่ทำไว้เนี่ยมันมัดเต็มที่หมดแล้วครับ ทนายความของเขานี่สุดยอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ดังนั้นถ้าคุณไม่จ่ายสตางค์เขาเขายึดได้แน่ คุณ จะมาบอกว่ายึดได้เฉพาะเมื่อฉันไปอยู่ที่อเมริกาแล้วเครื่องบินฉันอยู่ที่อเมริกาจึงจะยึดได้ ผมเชื่อว่าอันนี้ผมไม่เห็นสัญญานะแต่ในฐานะที่ผมเป็นทนายความนี่ เมื่อเราเป็นทนายความของลูกความที่เป็นผู้ขายเครื่องบิน ซึ่งมีข้อต่อรองสูงกว่าเนี่ย เราก็ต้องทำสัญญามัดลูกค้าสิครับ จะให้คุณเอาไปใช้ทะเลอะทะล่าแบบชนิดที่ไม่จ่ายสตังค์แล้วผมไม่ต้องรับผิดผมยึดของคุณไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นการบินไทย วันนี้บอกว่า จ่อล้มแผนไม่ไปยื่นที่ศาลสหรัฐแล้ว ไม่หวั่นว่าเจ้าหนี้จะยึดเครื่องบินครับนั่นแน่ ตกลงนี่มันเป็นการบินไทยหรือการเบี้ยวไทยครับ ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับ ความเป็นราชการนี่เป็นนักเลงโตในประเทศกำลังจะขยายบทบาทเป็นนักเลงโตในต่างประเทศ เอาถ้าจะบอกว่าศาลไทยต้องมีบารมีสิ คุณเป็นเจ้าหนี้ก็มาขอรับ อันนั้นพูดได้ครับ แต่ว่าวันที่ตกลงซื้อเครื่องบินนั้นสัญญาเขามัดคุณยังไง วันนี้ผมเชื่อว่าโบอิ้งกับแอร์บัสเขาไม่เข้ามาอยู่ในศาลไทยหรอกครับ เพราะเขาเห็นโครงสร้างของ9อรหันต์นะ9ซุปเปอร์บอร์ด6อรหันต์แล้ว ล้วนแต่ขาใหญ่ตัวแทนอำนาจ ตัวแทนอำนาจในโครงสร้างอำนาจรัฐไทยทั้งนั้นและไม่ใช่รัฐไทยรัฐบาลนะครับ นายประยุทธ์เป็นเพียงแต่ตัวแทนที่จะตั้งคนนั้นคนนี้เพื่อไปรักษาผลประโยชน์ของโครงสร้างตัวจริง แล้วโบอิ้งเขาไม่รู้หรือ ว่าตกลงการบินไทยเป็นของใคร แอร์บัสเขาไม่รู้หรือ เขารู้ครับ ดังนั้นตอนที่ทำสัญญาเขาก็ต้องทำมัดแน่น แต่แน่นอนครับวันนี้จะยุ่งกันใหญ่เพราะว่า ขณะนี้ มันมี อีก เครื่องบินเหล่านี้ทั้งหมดส่วนใหญ่ ซื้อผ่านนายหน้าครับ ซื้อก็ผ่านนายหน้า เช่าก็ผ่านนายหน้า ไอ้นายหน้าก็ต้องรับผิดชอบค้ำประกันด้วยสิครับ ผมเข้าใจว่าวันนี้ ฝ่ายกฎหมายที่นำโดยศรี ธนุชวนศรีธนุชัยเนี่ยนะครับในวิษณุเนี่ย คงจะมองข้อกฎหมายแล้วบอกว่า อย่างไงเสียก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันถ้าไปฟ้องที่ศาลอเมริกาเดี๋ยวเกิดศาลอเมริกา ไม่ยอม ฟื้นฟู บอกว่าให้ล้มละลายมันจะขัดแย้งกับศาลไทยเอาอีกแล้ว ดังนั้น ถ้าบินไปแล้วไม่ถูกมันยึดเหรอ ยังไงเราไม่ไปอเมริกาเราไปทางอื่นก่อนไม่ถูกยึดหรอก ถ้ายึดให้มันไปล่อกับนายหน้าก่อนแน่จะโยนบาปให้นายหน้า แล้วคงจะใช้เวลาระหว่างที่ต้องใช้เวลาอีกเนี่ย ค่อยแก้ปัญหาไปทีละเปาะทีละเปาะเพราะว่ามันยุ่งเหมือนลิงแก้แหครับวันนี้แก้ยากมาก ผมเอาข้อมูลอันนี้มาให้ท่านดู เป็นรายละเอียดเท่านั้นเองและวันนี้ ปรากฏว่าจะไม่เอา ถ้า ไม่กลัวเขายึดเครื่องบินจริง ดันจะไปยื่นอีก9ประเทศแต่ไม่ไปอเมริกาครับ ข่าวนี้ครับจะไปอีก9ประเทศแต่ไม่ไปอเมริกา ดูต่อไปนะครับว่ามันจะไปจบกันตรงไหน ผมบอกท่านเลยว่าวันนี้ เรื่องการบินไทย ยังไม่จบหรอกครับแต่ที่ผมนำมาคุยกับท่านนั้น เพื่อให้ เราเห็นเชิงโครงสร้าง ในช่วงเวลานี้ ว่าโครงสร้างของการตั้ง ซุปเปอร์บอร์ด ของการแก้ปัญหาการบินไทยที่นำโดยนายวิษณุเครืองาม และ6อรหันต์นะครับที่นำโดยพลอากาศเอกชัยพฤกษ์เข้าไปทำแผนฟื้นฟูบริหารแผนฟื้นฟูเนี่ยนะ ล้วนแล้วแต่ ไทยพาณิชย์ รัฐมนตรีปตท. ราชการ วนอยู่ในกิจการ เกี่ยวกับสำนักงานทรัพย์สินเกือบทั้งนั้นครับ ตรงนี้ทำให้เราเห็นความเป็นจริงว่า ระบบที่เป็นอยู่วันนี้ไม่ว่าจะในเรื่องของอำนาจทางการเมืองการทหาร ไม่ว่าจะอำนาจเรื่องของทุน มันเป็นสิ่งเดียวกัน แล้วรู้ไว้มีประโยชน์อะไร จะได้รู้ว่าเวลาวิเคราะห์สถานการณ์ท่านจะได้วิเคราะห์ถูกว่าอ๋อตัวละครนี้มาจากไหนทำไมต้องเป็นตัวละครนี้และตกลงประยุทธ์ใช่ตัวจริงหรือเปล่าก็จะรู้เองครับว่าใช่ไม่ใช่ นี่คือรายการเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยที่ เน้นที่จะให้ข้อมูลข่าวสาร เชิงระบบและขาดหายไปในประเทศไทยที่เขาไม่พูดกันและไม่กล้าพูดกันนี้เป็นเชิงวิชาการด้วย พอท่านรู้แล้ว นี่คือเป้าหมายของสถานีของเราคือต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้นมีวุฒิภาวะที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ได้เอง เมื่อบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงผมไปสั่งท่านก็ไม่ได้สั่งก็ไม่ทันครับ ท่านต้องตัดสินใจเอง ช่วยกันทันทีว่าบ้านเมืองจะไปยังไงนั้น ท่านรู้หน้ารู้หลังหมดแล้ว แล้วก็รู้ตาสว่างและสิ้นสงสัยแล้วเราก็เดินหน้าไปด้วยกัน สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการสดและก็เพื่อนๆทาง YouTube อย่างที่ผมบอกไปแล้วต้องขออภัยเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราถูกเล่นงานจากศูนย์ยุทธวิบัติไม่ใช่ยุทธศาสตร์นะครับมันทิ่มแทงจนกระทั่งสถานีเราออกอากาศไม่ได้ต้องไปขอพึ่งอีกสถานีหนึ่งคือสถานี Sunai Fanclub ดีนะครับว่าวันนี้เราตะเต็มไว้ล่วงหน้าแล้ว ก็สู้กันต่อไปครับพี่น้องครับอย่าลืมครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกดด้วย นี่คือเป้าหมายของเราที่จะต้องรวบรวมสมาชิกให้กว้างขวางที่สุดเพื่อจะขยายข่าวสารตาสว่างนี้ออกไปให้กว้างที่สุดเพื่อที่จะ แก้ไขเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในอนาคตใครยังไม่ได้กด Subscribe กดด้วยครับถ้ากดแล้วไม่เป็นไรช่วยบอกเพื่อนๆให้กดด้วย เราจะได้ตั้งเป้าให้สูงขึ้นครับจาก 200,000 กว่าอย่างน้อยสัก 500,000 ก่อนก็ยังดีครับก่อนจะถึง1 ล้าน และใครยังไม่ได้กดไลค์กดด้วยครับ คนที่เข้ามาดูแล้วเป็นสลิมไม่ชอบกด dislike ไม่ว่ากัน เพื่อให้คลิปของเราได้ถึงหูถึงตาพี่น้องประชาชนสำหรับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านนะครับและวันเสาร์เราจะมาพบกันและผมจะเอาเรื่องราวในภายในของ โทรทัศน์ของเรามาอธิบายให้ท่านดู ว่าเราพบกับอุปสรรคอะไรบ้างในฐานะที่ท่านก็เป็นเจ้าของรายการเป็นเจ้าของสถานีของผมด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่วันเสาร์ครับสวัสดีครับ